อ้าวลีดพร้อม
พร้อม
เอาเริ่มค่ะ
สีเหลืองน่ารักคึกคักละเราเล่นสีเหลืองในสีเหลืองเราเล่นน่ารักน่ารักฮิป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 โปโอ้ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอามันเดินด้วยให้ตาลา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  ซูซาซาปาตะก้าปาตะกี้ซูซีซีปาตะกี้ปาตะก้าเสียซูซ่านักกีฬาเซ็กซี่เขาเชียร์ดีดีเซ็กซี่ซูซ่า
เพลงอะไรอีกคะ
ไหนแม่ก็บอกว่าสามเพลงไง
เอาสามเพลงโอเคได้ค่ะโอเคได้ค่ะ
ลีพร้อม พร้อม แฟนคุณพ่อพับ พับพับพับแฟนคุณพ่อพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณได้นะ ได้ไปรับก่อน ค่อยไปเสียกัน เนี่ยที่ทำไม พับปะไปเสื้อตา ที่มีอาตาพับปะคอละพอพับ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 ได้เวลาก็พับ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  กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมา โทรติดจนมือจะ ไม่ยอมแหกตาด้วยได้ยังไง คนไม่ยอมแหกตาด้วยได้ยังไง คนคิดถึงเข้าใจอับเปล่า เรากินข้าวแต่ก็ฮบโปเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น เราเชียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ค่ะ
นี่
สุดยอดเล
อย่าลืม
ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พอทัก20,000ไลค์กดให้20,000ไลค์นะคะถ้ากดแล้วก็จบคลิปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไก่ย่างหมอลำสองรอบ3 4